ตู้โมตาอยู่ไหนวะ
ทำอะไรอยู่พี่
กำลังหาดู WR เป็นสภาพโมตาด ได้ยินว่าตัวใหม่ออกมาเป็นสภาพโมตาดเลยเป็นโช้คหัวกลับด้วยดูรูปก่อนว่า ถ้าเราใส่โมตาดเนี่ยมันจะเหมือนมันจะขึ้นไหมถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
รีบไปไหนวะกินปูไม่เสร็จเลยเนี่ยหักมาเนี่ยแม่ง
กินผักเข้าไป
เดี๋ยว
นี่ถ่ายแล้วนะพี่
เฮ้ยเพิ่งถ่ายดิกินก่อนดิขอกินก่อน ไปแล้ว ดูข้างหน้าเลย
อ๋อรถพร้อมแล้วเนี่ย
พร้อม
คันนี้รถพี่ใช่ไหม
คันนี้ของพี่เองเป็น WR แหละ
เอาแล้วอีกคันรถใครอ่ะ
รถทีมนะสนธยาชลบุรีอันนี้เดิมๆเครื่องเดิมนะ
หัวกลับแล้วนะ
ไม่ใช่ดิอันนี้สภาพรถอันนี้พูดถึงเครื่องเดิมก่อนตอนนี้มีกล่องท่อสเตอร์ตัวรถเปลี่ยนแค่โช้คหน้าสวิงอาร์มหลังโช้คหน้าเป็นหัวกลับของ KTM เบิกใหม่มา 35,000 ครึ่งหนึ่งของราคารถแล้วเนี่ย
ระดับพี่ฟ่างก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
เริ่มเบาแล้วแล้วก็มีท่อเขาเพิ่งส่งมา
อันนี้คือสเต็ปเครื่องเดิมๆใช่ไหมพี่
เครื่องเดิมเราลองไล่เครื่องเดิมก่อนโช้คหลังเดิมแต่เอาไปโม เป็นของน้ำมืดอยู่ระยอง
แล้วสเตอร์นี่สเตอร์อะไรพี่
ตัวนี้ของอะไรของพระอาทิตย์มั้งตัวเนี้ย ข้างหน้าเดิมข้างหลัง 49 ไฮเทค
สวิงอาร์มนี่ของอะไรพี่ อ๋อนี่นะ
ของอันเนี้ยของไฮเทคเขาเพิ่งส่งมาใหม่ ใหม่ๆเลยเนี่ยยังไม่ตั้งโซ่เลยเสร็จร้อนเลย
นั่งล้อเลย
ใช่ก็มี พักเท้านิดหน่อยเก็บ
วันนี้ทำหม้อน้ำใหม่ด้วยทำ
สายน้ำนิดหน่อย เปล่าหม้อน้ำเดิมนะหม้อน้ำเดิมแล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวเนี้ย
ระบบเดินน้ำใหม่ด้วย
ปกติมันสีดำแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเป็นของเนี้ยเป็นของแต่งแล้วก็มีกาด ตัวเดียวกันกับตัวนี้ครับบริษัทเดียวกัน
ทำไมต้องเปลี่ยนสวิงอาร์มด้วยอะพี่
มันเบากว่าแล้วก็มันเป็นมีเนียมมันดูแบบเปลี่ยนแล้วรถมีสีสันขึ้นเงี้ยปกติเป็นสีเทาแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ใหม่เงี้ย
อ๋อติดทิกเกอร์ API ใช้กล่องเดิมปะเนี่ย
อันนี้เป็นกล่อง API แล้ว ขี่ไม่เป็นกล่องเดิม
ใส่กล่องเดิมยอมเดินดีกว่า
ใช่ประมาณนั้นอันนี้ดีเป็นตัวเวอร์ชันใหม่ 9.1
ไอ้อย่างนี้เขามันมี VA ด้วยพี่
คุมได้ครับกล่องแบบนี้คุมได้เลยเนี่ยคุมตัวนี้ได้ BBA คือตัวนี้
กล่องนี่คือคุมได้เรียบร้อยหมดแล้ว
คุมได้เราจะเปิดกี่พันก็ได้เพราะปกติตัวนี้มันเปิดอยู่ 7,500 มั้ง BBA อันนี้ไม่รู้นะว่าเปิดเท่าไหร่แต่ว่าใส่ไปแล้วเราตั้งได้ว่าจะเปิด 5,000 6,000 7,000 8,000 ได้หมดแล้วแต่เราจะเปิดแล้วเราจะตั้ง
VVA นี่มันคืออะไรพี่
มันเหมือนวาล์วมีวาล์วไอเสียอีกแบบหนึ่งเหมือน KR รอบสูงค่อยเปิดอย่างเงี้ยเหมือนเทคอย่างเงี้ย ตระกูลเดียวกันคล้ายๆกัน
แล้วผมเห็นท่ออย่างเงี้ยดังมากเลยพี่
ดังนุ่มๆ
สตาร์ทให้ดูนะ
นุ่มๆ ดังไม่ได้ เนี่ย
จับแล้วพี่พอแล้ว อ้าวของพี่ไม่ใช้สวิตช์กุญแจ
ก็มีประมาณนี้ ก็เปลี่ยนแผงคอใหม่ไงทำกุญแจเซฟไปละ
งั้นไหนคันนี้ละเราต้องไปรีวิวคันนู้นหน่อยคันนี้เป็นรถใครนะครับขออีกทีนึง
รถทีมนะสนธยาชลบุรีครับคันนี้มีแคมมีท่อมีกล่องแล้วก็สเตอร์เหมือนกัน
สวิงอาร์มหลังก็
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ใช่ครับ
สเตอร์
ส
เดียวกันนะครับ
เตอร์ตัวนี้เบอร์50ใกล้เคียงกันตัวนี้49ตัวนี้50
โอ้ยอย่างนี้ กระจายเลย torque หนักเลยครับ
ใช่แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยน ชุดหน้าเป็นของโช้คหน้าของ YZ ตัวนี้ ยกมาทั้งชุดเลย
โช้คหัวกลับ YZ เป็นตัวที่เขาไว้แข่ง
ใช่ตัวเป็นรถสุดแล้วครับ
อันนี้เครื่องเดิม
เครื่องเดิมมีแค่แคมกล่อง
อันนี้ก็กล่อง API เหมือนกัน
ใช่แพงกัน
เอาอย่างนี้รถคู่เลยสิเห็นติ๊กเกอร์เหมือนกันเลย
คล้ายๆกันครับ ครั้งแรกว่าจะทำเป็นแฝดแหละแต่ว่าสีมันตอนที่ซื้อมามันได้คนละสี กะว่าจะทำเป็นแฝดกัน
ตอนนี้เขาก็ไล่น้ำเหมือนกัน
ใช่ระบบเหมือนกันเดี๋ยวรอใส่แคมอยู่คันนะเดี๋ยวลองคันนี้ test cam ก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจะใส่คันนู้นลอง up ทีละขึ้นทีละ step step เรื่อย
เดี๋ยวคันนี้พี่จะทำ motard ใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับเตรียมของไปละ
รถ motard นี่มันต่างจากรถปกติยังไง
มันต่างยังไงถ้าเป็นวิบากมันเป็นล้อหนามถ้าเป็น motard ตัวเนี้ยล้อมันจะเรียบวงจะเล็กกว่าเดิม
ปกติเห็นพี่อยู่ทาง drag bike พี่มาทางฝุ่นแล้วเหรอ
พี่เล่นสักพักแล้วแหละทำรถแข่งมาหลายคันแล้วแล้วก็ช่วงนี้สนามก็เริ่มปิดแล้วไง
เข้าป่าดีกว่าว่างั้นเข้าป่าไปขี่ในป่า
ถ้าเป็นล้อหนามก็ขี่ในป่าได้เพราะว่าตัวเนี้ยทำไว้2ชุดเหมือนว่าอาทิตย์เนี้ยอารมณ์เราจะขี่เข้าป่าเงี้ยเราก็ใส่ล้อหนามแล้วก็ถ้าเราแบบเบื่อล้อหนามใส่ล้อ motard ดีกว่าอย่างเงี้ยมันก็มีเปลี่ยนแค่ล้อสเตอร์ได้เลยครับมันจะมี2อารมณ์ในรถคันเดียวกันดีกว่าเราจะซื้อรถ2คันหรือว่าจะไปดูพี่เปลี่ยนล้อเลย มี feel นึงรับรองรอไปกัน ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยเบอร์อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ของเราครบ
ช็อปใหม่พี่เหรอ
ของเราครบใช่ครับ
แหมเครื่องมือเอี่ยมๆทั้งนั้น
เอาต้องการของสด
ไม่ใช้ลูกมือ
ตัวนี้ว่าเอาไอ้เฮ้ยเอ้ยเพิ่งซื้อมาใหม่เขาทำมาผิด
เราผิด
เขาทำมาผิดพี่ดูดิ มาใส่อย่างเงี้ยใส่ไม่ได้เลย
พี่กินน้ำเปล่าปิดขวดป่ะ
ไม่ใช่ครับอย่างนี้เอ
โอ้ยผมรู้ว่าพี่กินน้ำเปล่าปิดขวด
้ย ต้องมีบ้าง
โอ้ยสเตอร์นี่ ในวงแหวนลูกปืนนี่เบอร์อะไรบ้างนะพี่เผื่อเขาจะได้คนดูเขาจะได้ไปซื้อตามเขาจะได้ไม่ต้อง มาเสียเวลาถอด
6204
6004
6204
6204 กับ 6004 สองเบอร์
เอาตัวหน่อย
อันนี้คือพี่
อย่าลืม
ใส่วงล้อลูกปืนเสร็จแล้ว
ใช่
อันนี้คืออะไรพี่ยางที่เขามาให้
เป็น กัน ดันกันดินกันอะไรไงเป็นซีลไง
กันซีน
ไม่เป็นซีลกันฝุ่นกันอะไรไง
อ๋อตีนกันฝุ่น
เพราะว่าพวกนี้มันเข้าป่าเข้าอะไรไงถ้าไม่มีซีลอ่ะมันทำให้ลูกปืนมันไม่ลื่น ได้อยู่นะ
ว่าง นี่คือพี่ตูนแล้วก็เป็นเจ้าของรถ WR คันข้างหลัง
ใช่ ประมาณนั้นไง
ให้นักแข่งเปลี่ยนล้อเลยใช่ไหม
พี่ใช้เขาเปลี่ยนล้อเลยเนี่ย
ใช่ดิโอ้ยสั่งได้หมดตัววันเนี้ย
ไม่ได้แอคใช่ไหม
ใช่
หล่อเหมือนกันนะพี่เป็นโมตาดแล้ว
มาได้มาได้มาได้
หล่อเลยอ่ะ
ก็หล่อเหมือนเจ้าของรถเลยดิ
นี่
อันนี้คือไม่ได้แอคนะ
ไม่ แอคไม่แอคไม่แอค
สรุปเหมือนพี่ซื้อตัวโมตาดมาเลย
ซื้อโครงมาอย่างเดียวใช่ไหม แป้งมาหมดเลย
เอาง่ายๆ
ซื้อโครงกับเครื่อง
ซื้อรถมาน่ะเอาได้แค่โครงเครื่อง
โครงกับเครื่อง
ชุดเฟรมชุดอะไรไง
นอกนั้นหมด
ที่เหลือคือ
เบรก <laughs> ไอ้อาร์มหลังไปหน้าไปถอดหมดเลย ไม่ครั้งแรกเนี่ยจะไปซื้อรถอ่ะ ว่าจะไม่เอาท่อนหน้าท่อนหลังแต่ว่าจะไม่เอา
ให้
เอาแค่ตัวรถ
ที่เขาคืนไปแล้วให้ขอตังค์คืน
ใช่
แต่เขาไม่บอกไม่มี
อืม
โบนัสไม่มีก็คือต้องซื้อมาราคาเต็ม
ใช่ เฮ้ยมาได้อยู่เฟี้ยวเลย
หล่อเลย
ว้าดุมน้ำเงินด้วยล้อดำเป็นยังไง ได้อยู่
พี่คุมโทนเป็นน้ำเงินดำนะ
ประมาณนี้ครับเพราะว่ายามาฮ่าเขาเป็นประมาณนี้สีน้ำเงินแล้วเน้นสีน้ำเงินเราก็
ใช้ สีดำในความดุไป
ใช่ครับแล้วก็มาโดนหัวกลับไปแล้วก็ล้อไปมาได้เลย
สรุปสเปคอีกทีหนึ่งพี่ว่าคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
เครื่องยนต์เดิมมีกล่องมีท่อมีสเตอร์แล้วก็เปลี่ยนล้อเป็น motard ถ้าเป็นตัวรถอ่ะมันจะมีโช้คหน้า swing arm โช้คหลัง
กล่อง API
ใช่ครับ
สายน้ำใหม่
ใช่พักเท้า ก็ฝากติดตาม API ด้วยแล้วก็ข้าวฟ่างกล่องซิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมีของเล่นใหม่ๆมาให้ดูปีนี้หันมาฝั่งนี้เยอะที่สุดแล้วเพราะว่าแดกก็เป็นก็ระดับหนึ่งเอามาแบบสายป่าสาย motard ครับตอนนี้กระแสกำลังมาฝากกดไลค์และ subscribe กระดิ่งด้วยครับผมครับเจอครับ